สวัสดีครับ ผมนายอิงกฤษณ์ บัวสนธิ สพก 2/2 นะครับ รหัส 040 วันนี้จะมาทำการ test บอร์ด Arduino Uno นะครับ ให้ไฟกระพริบนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโปรแกรม Arduino 1.8.19 นะครับ ตอนนี้จะทำการเขียนคำสั่งของ Arduino นะครับ อันนี้ผมได้เขียนคำสั่งไว้ใน Notepad แล้วนะครับ เราก็ก๊อปมาวางได้เลย พอเราวางเสร็จแล้ว เรากด compile ได้เลยครับ แล้วทีนี้เราก็พอขึ้นอย่างนี้ดัน compile แล้วนะครับ เราก็เข้าที่ Proteus นะครับ กด finish ไปเลยนะครับ นี่ทีนี้เราก็มากดเอาตัวบอร์ดนะครับ กดที่ P เลยครับ แล้วกดที่ Arduino Box นะครับ ตัวผมจะใช้เป็น Simulino Uno นะครับ แล้วกดโอเคไปเลย แล้วคลิกวางนะครับ แล้วทีนี้เรากด P อีกรอบนะครับ ก็หาพิมพ์คำว่า LED นะครับผม แล้วเราก็เลื่อนหาครับ ตัวผมจะใช้เป็นสีเหลืองกับสีเหลืองกับสีเขียวนะครับ ทีนี้เราก็มาหาสวิตช์หาไดโอดนะครับ พิมพ์คำว่า H22 ไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับ 10 วัตต์ 22R นะครับ กดไปเลยครับ วางไปเลยครับ 2 ตัว เราทำการกลับนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ทำการลากอันนี้มาต่อกันนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่แอปพลิเคชัน Arduino นะครับ ว่าเราต้องต่อขาไหน อันนี้ LED 1 ผมจะต่อที่ขา 10 ขา 11 นะครับ เราก็ลากเลยครับ แล้วก็ LED 2 ผมจะต่อที่ขา10 12 นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตัวนี้ครับ แล้วก็ทำที่กาวนะครับ แล้ววางไปเลยครับ 2 ตัว แล้วก็ลากเลยนะครับ ทีนี้นะครับ พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปที่ Arduino นะครับ เราจะเห็นคำว่า ELF นะครับ เราก็ก๊อปเลยครับจนถึงตัว C นะครับ กด Ctrl C เลยครับ แล้วก็เข้าที่ View นะครับ แล้วดับเบิลคลิกที่บอร์ดนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ กด Ctrl V แล้วก็กดโอเคเลยครับ แล้วทีนี้เราก็กดทำการ test นะครับ ว่าติดหรือไม่ติด อันนี้คือติดแล้วนะครับกระพริบ โอเคครับแต่แบบนี้คือใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ